นี <łość> ่พอดีแต่ฝนตกมะเร็งนี่ตกมาแรงมันก็เจ็บลงเลยนี่พอวิ่ีมันได้ยังมากินมันนี่นี่คุณบอกขึ้นเช้าไมมเด้พี่เลยก็เลี้ยวเลย สบายดีสบายดีพอ่อแมอ่พี่น้องเนะบิร์ตสุขสุขคุณบดสมองศบอนพี่น้องไอ้เนาะโดยน้องทำบุษมศมมาพบมาพ่อกับช่องประเทศอีกพี่นโอยเนาะมาโตอีพี่ทองพี่โดยอ่าสิมาหาท่านุ่งน้อยพี่โดยพี่น้องไอ้เนาะพอดีอ่าลงไปแล้วนะ้องทำบุษมคลิปหนึ่งไปสิขามาคลิปทรงพี่น้องโดยโดยอ่าหลังจากกินข้าวเที่ยขงขายนี้ได้เรียบร้อยแลยนะ้วเนาะพี่น้องก็สิขามาหาเป็ะนกะ่อ,อนอ๋อสิเยิ่งร้อนมาฝากาวันนั้นพี่โดย ออกไปข้างนอกประเทศกันมากินพี่น้องยเนาะโดยปะขับไปหาแล้วเพื่อแหละคุปตอรถแซลเขาใส่แล้วพี่น้องเยสองพุนมันก็เจนทึนนะพี่น้อยเนาะสองเมตรเนาะของขวั่ความยาวนะมาหนำคาราเลิ่งถูกต้อพี่น้องเรามานนำไว้ สบายดีพี่สอง้ตงน้อยเลยได้ลายคุมตบบเลยเนาะเป็นได้ได้อ่อนทีบบอหนิมาเลยเออเร้ยอะไรมาแล้วจังคุดขันชันบ่ไดรพี่น้องเมันเคงเสียมกันี้จงดวงสงบอเออโดยพอดีเลยเนะเขาจิขคุดสวยเลยเอาอันดอยเลยเลยบัไทยกินลายหกินลายเดียวชีช็อก เมือหนึ่งต้องต่อมือหนึงเนาะคนให้ข่าว่าเอามาซงแก่กอนเาจะกินแก้วนึงไม่กเนี่ยคือพมีเอามาให้ทำแบบว่ากินเมือหนึ่งสองสามแก้วไร้เด้แต่ได้มันตีหัวอะไรมนตีหัวแบบนี้ไปเละกินแล้วแล้วพอมันยังเย็นฮะยังเย็นอยือบปล่เออจบคอเออพอมากินกะตั้งมัน้ัะตักเดชได้ไหอมันรุนร้นเลยดกเลย พี่น้องเอ้ยเลยจะุมมาหน่อยห้าบ่หาุมหกบ่หางหได้อ่าหแล้วพี่น้องเอ้ยสามสเสนนี่ได้โมนี่โคือจาอเสนลงหน่อยนี้มีอย่งอันนี้บ่อข้าบเปนจาอเลยตันี้ทำมาอเนี่ยเอามาเส้นบางมเลยขางหน้าบ้านใะ น้ามานี no? right mm ่เนาะแม่น uh. ้าม uh ัน uh. oh, okay. uh ีกมาแลกวไม่ยากเนาะกระสอบนาะผมขี้ทมตันนี้เลยบ่แล้วโดยบ่ยับคือนีมาบักนี้เลยพ่อเนาะบ่มันออกของเขาอ่ะพี่นี่เออนี่ยับคันนี้เนาะออแม่มานี่มานี่เนาะ้วยบัดทมมากับเพียงคือเก้าโดยแม่เออจ้วเลนบาน้วยจ้าเอามาวะเทกเลย ก็เอาคาดแทกงเขามาต้อนแล้วนี่มันโล,ล่งเออแล้วก็ซิกซิกเอาก็ได้ลงหน่อยมาซิกกินเสาแล้วเอาไงนะี่แล้วจะาตะลับเม็ดมะเทกลหม้นะเวลาตั้งจริงจักว่าตัตวใดห้อมตัวใดกลวงอันนี้เราขุดไปทีเลยม,ม,มีเม็ดลงหน่อยก่นนอนขุดอันนั้นไปเลยปีเดี๋ยวเลยเลยคอยขุดไปทุกคุมทุกใด มืดฟ้ามืดฝนคึ้มาแหละพี่น้อยหายโต๊มาตรงน้อยเนาะยัให้ต๊อยู่บ่ตจะมันหงดหงิดอ่อนเลยเนาะดยพี่น้อยเนาะฮักพี่น้องดิเพที่จะไปเดียวฮักเลยพี่น้อยรตรงน,น,น่อยคุณ่ปีบฮักตรงน่อยเ,ยาเยนาะไปประตัดรับอันมไม่ใหม่บัตรล,ลักใหม่เพราะว่าพัสกับ,บ่ได้ขุดบ่ได้พ่แหละขับอาหาในป่าเพื่ละ ว่แห้งบกขึ้นเนาะ่ปหนีก็ได้หร้อบปามุ้ยถึงมาหรอกเนาะไปน้ำจเจ๊เออคเราเข้าเนน้อาแอ้วบ่าย้ยแล้วเย เก็บนี่แล้วกระเพาของหากระส,สอบมามาใส่เออเอากระสอบมาใส่มอญปิวประดดนคุณจริงมกสิดาพอนี่นาะก็เป็นหมาหลเลยเนาะความจริ <c oughs> งโดยเจ้ากระปุกแบบเพิ่งล่นจังเดดปลูกในต้นไม้หบบอมันเป็นห่มมอวมังีอ,อย่างองายู่อ่สักปีนด็กก็ได้อยูห่มมะพี่น้องออ้ท่ย่งมันเคยมาที่เคย วก,กเจมบ 5, เพื 5, อเ 5, อ่อกย่เนให้บ่ย่นหาน,นี่เป็นไม่เนาะบ่เกจักโนี่แหละตับกะหาตัวรับมันน้อยนี่แหละรับรับรับไหนเพราะว่าไม่กับันกระหวกนะพี่น้อยจโคงทีเป็น อ<ะ>้ <łbym Get S 2> หักลยน้อย่เงะเนาะนี่บ่อยานี่นะมันเด็นไปเดินไปโดยทางนี้มัหูวัดไปหัวใจอินเนาะเมอเขาออกมาหที่ทางไปเป็นหน้าพรเจ้าเลยเนาะ มิตรปลามิตรดวงเงยนี่หาตมงามใช่หรอมอได้ไม่เด้กมีแต่ไม่เด็กนี่ไม่เด็กเออมันทวงนด้จ้ะมอได้เห็บ่นแบบผสมไว้หาเอาไม้พวกไม้ติ้วไม้ยังมาด้วยพระสมบูรณ์แถวนี้ก็พังมาแล้วเนาะน่าจะเป็นเจ้าเดียวกันดิ้นทั้งลมดพามีน้องน้อยอย่างเด็กมา cẩn thận à mảnh này, mà <laughs> à... Mà nhớ này nhớ. chắc mảnh thì nhá này nhóc chắc mảnh không có nhìn hình video của bạn nè ngàm đây Để đẹp sốt lên nhìn mảnh nhóc mà nó xinh luôn này nó này Ờ, mấy cái mày đi Hàm rút Đấy <laughs> Biết này nó lắm thấy Đấy Hàm Hãy subscribe Ngam nhiều không? Đây không? Sao cả mày hả? Cô bố <laughs> mày gì <bó>. không? <laughs> ừ. <laughs> nó cái này Cho on mày chứ, nó on. มีต้นนี้ก็ได้ลูหน่อยเขามาแล้วก็ลอกกะผัดเลยไีเ่เอาั่นแหละก็มีแต่ไม้เดงเนาะไม่ยับจอมปขันเจาะบ่เก็บบ่หน่อย บเบนไม่เล่นไหม่โมกบอ่อ่าทางเส้นที่ะลุไปอันดินองซามูข้าบุหุบุคยเห็นไม่เห็นดูหายาสิวติดมือบอ่ะบอติดมือออกมอกนีปอืเปอกมวันติ ตายเล้วพี่น้องด่าเสียมเออมี่กขยะมันกินเลยหัวปวกยังไงน้องหน่อยนะ่ะหัวปวก,อกเอาะหไก่เวลาจะเอาไก่มาพันเหย่ไก,กไ่กินพอนี่เขาพี่เ้วแล้วไก่จะมามา,มา พอมันห่มจะพูดมันเด็ดมปดาปิดอยู่เด้เนี่เหนือยีไหมไม่สร้างไม่อันก็สร้าง่สร้างบ่กระดาษสร้างบ่แม่รกระดาษสร้างกระดาษสร้างแบบนึงพากันรวมตัดสานเล้ได้ล้ สอบเปลือกหม้อแล้วอยู่บ้านตะื่อกี้คือเขาอยู่ป่าดงสิกไหโอ้เขาเลยปลาหน้าไม้หน้าต่อพัดๆเจ้าบัดโคกหมดไปอลาหน้าไม้ปรมันนั่นเนาะ ป้านะมาแต่ก mm ีพ hmm. mm ับลงมาแต่ตอนแรกๆพอนะมาแต่นเลแกเลยต้องมากยุบมงัายงเนสาไปยนเปกเีย hmm. mm ่เ hmm. ป็นังเนาะเดจะเป็ดนะเะยผู้ดนใกลเนากินเฮยกินเยนะอะไรที่เปตนอนมื่ไง่ตั้งก็ขึ้นเนาะเฮยเขาจะลุกจำเป็นต้องได้เผาเนะอต้องได้เผา เป็น้าที่าบอกประตูกับกาบ้ามเัแหงัดไปไปคือคนเขาก็คือกันแต่คนมันว่าที่ยเาเก็ย่านไว้บุณวอาคนนี้เนาย่านคหนอาจะหู้ใจเนาะดูคืเจอแล้วคุณก็อยากเขาได้มัดก่อก่อนเอาไว้อยู่เนาะดูมันป็หูมือ โอ้สเดงยวกในนี่บ้านคนไหเงี้เนาะนี่เพินกระปิดเพินกระดิ่งนิดหน่อยป็นบ้านคนบูรมสมบูรณ์ตอนนี้นี่ยังสิรุดไปอยู่นะเบิ่งไม่เบาวเสลกับบาวเจ็ดอือไปมาสมบูรณใช่ปะโดยอืมโดยห้าวกับท่านน้องมักนไปซื้อ มาบักฮันพวกแหลมื่อื่นพวกแหลิมาช้อยดอกตั้งเสาตั้งนี่แหละพี่น้องตัวนี้กำลังมานั่มไว้เนาะกล้องมีโฟกัสพี่น้องพาดังนะครูตกรถมาเลยพี่น้องมาเช้าหรือเปล่าจอนะปวดเดียวเลยเทเรลลอยลางบ้านตัวนี้ป่าว เทได้แล้ววะนี a a ่ยังนก็เป๊ะๆไปซื oh, uh ้อนี oh ่มงกงเฮะยนี่มาพ่อสิมังอันภอมาพ่อปูนหมาอำเภอเฉลี่ยอำเภอพนมิฉันไม่กี่พ่อแล้วปะอ๋อตอนนี้เรื่องหน่อยมันหน่อยเฮงกันหรือว่าอยู่รวมพุ่มมีแล้วบ่เท่น้ำแล้วบ่มี่เลยอ๋อเทถมเลยนะอ๋อเทถมเลยอาอเทถมเลยเจ้ากับถมนั่นแหละดินสะถมนั่นแหละสะถมเนาะ แม่แม่ผมเนาะมันจกสะถมอ่าให้มันเคียงเลยให้มันแหละอยู่ลุมมันแหละอือนี่พอที่จะฝนตกมะเร็งเลยตกมะเรงมันก็เจ็บลงเลยลุมมันไม่งายขนาดนั้นมันฝังรักแล้วพี่น้องใส่ตะนาวนี่ยเป็นคนอะไรเลยจงเล็กก็เรียบร้อยจุงหนวดเรียบร้อย อะไรย่งเงี้ยมามาที่ตรงน่อยที่มาถึงรถเนาะเิงเลยโอ้ยไปเลยรักนี่นีุ่ดเคยได้บอลตรงน่อยรักตัวนี้จจะพังบนสือได้มันออกนอกเขาดมดบอกเ่าจะมาเบิ่งรถนี่มันออกแหงตัวนี้ตกกะตัวนี้ คันได้ดอกงัดเข้ามาอีกหน่อยนึงน้ำเงินอะิรนี่นี่เนี่ยคืออะไรนี้ดิเทหทอยังไมรละวนี่แทห์มันได้แล้รับเดี๋ยวนีเฮ้ยมาเบิ่งพี่จังอย่างสิบหกนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบอกคือมองห้าเลยเห็นบอย่ามันเลยรูปถือมานเหมือนย่ามันนะแลักเขาออกนอกแล้วจะบังมันนี่ลักนะมันเซื้ักมันถ้าต้องอันนั้น nên chắc còn phần nào còn ma phần nào đấy lắc điều này nâng nâng. Nói, nói, nói là nó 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 vui ở này còn kẹp máy siết bi rồi đấy còn mà hở phăng mà hở phăng này rồi thấy nó cong rồi chắc nó thiêng cái này là cửa phải chặt chắc bảo chặt này thiêng cũng cái này đấy mình chặt thôi mình vui ở lại một ít nắp này này nó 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 lại thêm đấy này lại thêm nữa bằng pin cái hũ lại bò Hai. ง่ายเอาเลยแก้ไม่ไม่ได้จะพังไม่เป็นยังบ่มื่อเมื่อื่นเพราะมันขำมันตกบ่อันง่ายออกรถตัวนี้ฮะอารมณ์ลงรถลงหมูขมูนบ่อันซับตัวนี้ออกกระไรหนิหนิวมากอ่ะแม่นแม่นร้กนะเขาว่ามันพิษข่าวได้มันมันมันนี่น้อยบ่เหมือนว่านนั่นได้ยังไงถูกต้องกับโคตรข้างๆนี่แหละพรอสเซงเ์ไนบนพี่น้องตัวนี้ตัวนี้ประติรัตเนาะที่มันรุ่งกว่มาพี่เลย เด็กนันกนขามากหน่อยไม่นักขามันนึงให้มันเพียงกับตัวนี้นี่พี่น้องอัางเกลียวบางหัวเห็นบอกตัวนี้มันยิงตรงคนเลยตัวนี้ตัวตัวตัวนี้มันออกเด้ชาวตัวนี้ออก,น,น,ออกอน,นี่นี่แหลมันออกโดตนเท่บราดินงงว่าจะลงไหน Hầu còn một hai mươi năm gần sĩ tùng lợi bận mặt anh em? Ung là sụt mặt, dặn năm nay mặt chị mày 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 à mày mày ว่าวอ,อันเียมยไ,ด,ไมด้งึงนไรอ้โไปเ,เนี่ยขอดใกล<ะ>้นี่ยอยขอดไกลยปูนนะขอปะใกล้เนี่ยเดี๋ยวเอาหนาเอางัรถเดีด๋วยวขยับไปนอยนึงเดี๋ยวขึ้นไปปอีกะก

เอาน้ำมอดก่นกนะอนรู้ไหน้ำมอดก่อนปูนเนี่ยมันแข็งบิดด้วยบิดด้วย้มันซึ้งบิด,ดบิดเน่อยเด้อเฮียใครบอกอีกหน่อยหน,น,น,นึ่งหน่อยหนึ่งกันเหรอบิดโอเพ่อนี่แะเอาดินเน้นทับลงเนาะเอาเอาน้ำมอดก่อนใหันปูนมันแข็งแล้วก็เาดินทับอาจจะทางงนายปูนมันนีเลย

มังถมเลยสาปูนก็คือสาวม่เลยพี่เลยกก็เลี้ยวเลยโคตัวสรลดโคตรโคตรโคตรโคัรโตโตรระคัรโคตรรโคตคตาโมรโคตรรถอีกคตรนคตรคตรโครโคตาโเตรโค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 นคตคตครโโคตรต ก็เลนเนยน่เมลักตัวนั้นทำบบซือเส้นหนเส้นกับโบปิงเงินแต่ว่ามันไปลายแล้วมันกับบ่อคูณเขามาไแล้วม,มวนันลงม,มนโตกคนโตกแลรกรเนี้ยนเลยบ้านที่เราตะนังมาใส่ับ จบเลยนั่นแหละนุ่งผลยัดซึมเสร็จตะนางอ่าในหัวคักเลยได้หนิงวงเข่าอะไรเออจะเห็ดน้นไหมบ่กนะเห็ดหัวน้นสังบอกงวงเข่าจีป้องกันงวมากินน้ำที่เรื่องอะไรอย่ามันต่ำนั่นเราพระซะกินแล้วแต่เมื่อวานนี่มาเลย <No. S 1> ได้เนาะใช่แล้วมก่อนอืมสะสมแล้วปลูกไว้ปลูกเสาปลูกเสา,ก,เก,เาก,กัมเทพปลูกเสาขั้วครับครับบรรยากาศพี่น้องชองแรงข้าม,มือตื้อตาเลยนี่ ้าพดังเลยพูดผลลัพธ์พะแนะองเลยตกเลยนะแหนดินยีอันดินเจ็บเนาะดินนี่น้าปูน,น,ดน,ไ,ปนได้สลี่น้อยเอาไว้ใช้ปูนนะเด้อพปกเีกดีๆได้ผลตกมาเล่นหน่อยตื่นามากเข่งกระเด้นได้ป,ดปูนแดงมั้งเดียวเก็ชอบเนี่ยเก็กชอบฮะ สองสอ,องคนสองสองคนอืมเลือยสักคุ่มเลยอ๋ออาไลยดือนก็นลงอีกมั้งทำละมาจะมม่มาสอนมองหน่อ มุ้งเครื่องออา้องอกควเนาะดอใช่หมน้องทั้งรุ่น,น,นาบานมี้องไม้กันังไี่ได้ขับี่สิข่าฮักะริจก หากาศซื้อบอ๊ะจะพ่นเลยจะจอ๋อเตเต้พูนตอนแรกพุ่นเฮาบอซื้อมาหายแม่นแล้วเนาะงานะไรกันกาจระเข้หรอกาตัวเงินตัวทองสองโมงเลยพี่น้องเลยเงินอะไรเป็น กล้องมยโฟกัสนคัมีชีิกายในเพิ่กรมาเลยคมสุดท้ายบ่นลงน้อย้ยายอ่ามันนี่กับกับกบ,บ้าดนีดน้อยเรียบร้อคัแล้วเมือยู่ให้กินอย่างนั้นคัเลยเนาะไป็นบฝนต,ตกอย่่งพอะแห้งอีก เีมาลุยต่อ,อ,นอยน่สองสีห่หะาะต้คลิปเด้าบันเดอรอำมาป้าเดอสบายดีน้อย